เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสระไอไปแล้วนะคะ ทีนี้เราลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ ต่อไปเด็กๆเรามาหัดอ่านแล้วก็เขียนกันนะคะ หน้าต่อไปก็คือหน้าที่ 61 นะคะ หน้าที่ 61 เรามาอ่านกันนะคะ เด็กๆต้องหัดอ่านนะคะ ถ้าใครอ่านได้แล้วให้ผู้ปกครอง ถ่ายวิดีโอมาให้ครูดูนะคะ อันแรกเลย เขาบอกว่าให้หัดอ่านแล้วระบายสี ถอไอไถ ฟอไอไฟ ซอไอไซ เอาใหม่นะคะ ถอไอไถ อันนี้เขาทำนาเขาไถนา ฟอไอไฟ ไฟนี้เด็กๆน่าจะรู้จักดี ต่อไป ซอไอไซ ไซมันจะเป็นเครื่องจับปลาชนิดหนึ่งนะคะ ทำจากไม้นะคะ เขาจะมีไปไว้ที่ในคลองในห้วยนะคะ แล้ว ให้ไปดักทางที่ปลาจะว่ายพอ ปลาเข้าไปว่ายเข้ามาได้แล้ว มันก็จะกลับออกไปไม่ได้เพราะว่าปากมันแคบ นะคะ เด็กผู้ชายนะคะ น่าจะรู้จักดีเนาะ ต่อไป อย่าลืมระบายสีนะคะอ่านเสร็จแล้วระบายสีด้วยนะคะ ต่อไป เราจะมาหัดอ่านตรงนี้บ้างนะคะ เขาให้เขียนตามรอยแล้วหัดอ่าน แต่เราจะหัดอ่านก่อนแล้วเราจะเขียนตามรอยนะคะ ถอไอไถ ปอไอไป ฟอไอไฟ ทอไอไทย ซอไอไซ ฝอไอไฝ เด็กๆรู้จักไฝไหมคะ ไฝก็จะคล้ายๆกับจุดดำๆ มันจะอยู่ตามร่างกายค่ะ บางคนก็มี บางคนก็ไม่มี จุดดำๆนี้บางทีก็เป็นสีดำ บางทีก็เป็นสีแดงนะคะ เรียกว่าไฝได้เหมือนกันนะคะ ต่อไป กอไอไก ชอไอชัย ขอไอไข ตอไอไต บรรทัดสุดท้าย งอไอไง อไอไอ เด็กๆมาหัดอ่านนะคะ หัดอ่านแล้วเขียนให้สวยงาม อย่าลืมนะคะ เวลาเขียนหนังสือ ตัวอักษรไหนมีหัวต้องเขียนหัวก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ เรามาทำอีกหนึ่งหน้านะคะ มาทำหน้านี้ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งหน้านะคะ จะเยอะหน่อยนึงลูก ถอไอไถ นออานา ไถนา เด็กๆน่าจะเข้าใจละนะคะ ก็คือเอาคำมาเรียงกันแล้วหัดอ่าน หัดอ่านแล้วก็เขียนนะคะ ถอไอไถ นออานา ไถนา นะคะ เขียนเป็นตัวอย่างให้ดูข้อเดียวพอละนะคะ ครูสอนอ่านเฉยครูจะสอนอ่านกอำกำลอไอไลกำไล เห็นไหมเห็น อันนี้กำไลอยู่ที่ข้อมือ ทออำทำ มอไอไมทำไม ต่อไปลออำลำ ยอไอใยลำไย ต่อไปมาดูข้างล่าง มาดูข้างล่างเลยนะคะ เขาบอกว่า นำคำในแต่ละแถวเขียนเรียงกันดังตัวอย่างแล้วหัดอ่านเห็นไหมอันนี้ มออีมี มออะมะ ฟอไอไฟ มีมะไฟ เด็กๆเขียนเองได้อยู่แล้วนะคะ มออามาวอไอไววอไอไวมาไวไว ต่อไป อันนี้เราไม่สะกดนะคะ เป็นชื่อเฉพาะอ่านว่าตัวนี้นะคะ สองตัวนี้เป็นตัวรือ เราจะอ่านว่า รือสออีสี รือสี ตออาตา ฟอไอไฟ รือสีตาไฟ ปอไอไป ถอไอไถ นออานา ไปไถนา เดี๋ยวอีกหนึ่งหน้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะจบเรื่องสระไอแล้วนะคะ เราจะทำกิจกรรมเกี่ยวกับสระไออีกหลายอย่างอยู่นะคะ ทีนี้มาดูหน้านี้นะคะ เขาให้ทำอะไร โยงเส้นจับคู่คำกับภาพที่ตรงกันดังตัวอย่าง นะคะอันนี้ อ่านว่าลออำลำยอไอใยลำไยอ่ะอันไหนคือลำไยคะเด็กๆเจอแล้วใช่ไหมลากมาเลย ซอไอไซอันนี้คือไซเห็นไหมคะ เขาลากขึ้นไปให้ดูแล้วต่อไปอไอไออันไหนคือไอเด็กๆลากเองนะคะ ต่อไปฟอไอไฟนะคะ ลากเองนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็เอาคำมาเขียนนะคะ เอาคำด้านนี้มาเขียน เขียนให้ตรงกัน นี่ก็ไซอันนี้ก็ไอ อันนี้ก็ไฟ อันนี้ก็ลำไยนะคะ เอาคำให้ตรงกับภาพเลย นะคะ อีกอันนึง อันนี้ต้องหัดอ่านเลยนะคะ หัดอ่านแล้วระบายสีดาวนะคะ ค่อยๆอ่านเนาะ งออูงู ซอไอไซ งูไซ ปอไอไป มออามา ไปมา ตออาตา คออำคำ ตาคำ ลออำลำ ยอไอใย ลำไย สองหอไอไห สองไห มออีมี ฝอไอไฝ มีไฝ ถอไอไถ นออานา ไถนา ลออาลา ปอไอไป ลาไป วอไอไว ดออีดี ไวดี กออำกำ รอไอไร กำไร กำไร อันนี้ไม่ใช่กำไรแบบเมื่อกี้นะคะ กำไรอันนี้เป็นเงินที่ได้มาจากการขายของนะคะ ชอเอเฉ ชอไอไฉ เฉไฉ ทออำทำ มอไอไม ทำไม ออะอะ รอไอไร อะไร มออะมะ ฟอไอไฟ มะไฟ ชอไอชัย ยอโอโย ชัยโย เด็กๆอ่านหลายๆรอบนะคะ อ่านให้คล่องเลยนะคะ ให้อ่านคล่องแล้วระบายสีดาว3ดวงนี้นะคะ ครูสอนอ่านแต่ครูสอนอ่านรอบเดียวเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับสระไอไม้มาลายของเรา เด็กๆต้องหัดอ่านบ่อยๆนะคะ จะได้อ่านหนังสือเก่งๆนะคะ ถ้าเปิดเรียนมานะคะ เราครูคิดว่าเด็กๆทุกคนก็คงจะอ่านหนังสือได้แล้วนะคะ